หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ Organic Village จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านห้วยส้มป่อย หมู่ 8 ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้โครงการส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ การเดินทางไปหมู่บ้านห้วยส้มป่อย จากตัวเมืองเชียงใหม่ ใช้ทางหลวงหมายเลข 108 สายเชียงใหม่ฮอด ถึงอำเภอจอมทอง บริเวณกม. 58 เลี้ยวขวาเข้าถนนจอมทอง น้ำตกแม่เตี้ย ข้างที่ว่าการอำเภอจอมทอง เข้าไป 7 กิโลเมตร จะพบแยกขวาไปที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่เตี้ย เป็นถนนลูกรัง ตรงไปจนถึงทางเข้าบ้านห้วยส้มป่อยครับ หมู่บ้านห้วยส้มป่อย เป็นชาวไทยภูเขา เผ่าปกากยอ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ดำรงชีพด้วยการทำนา โดยมีคำขวัญประจำหมู่บ้านว่า รักป่า รักษาต้นน้ำ อนุรักษ์ป่าไม้
สวัสดีครับ บ้านห้วยส้มป่อยขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ผมชื่อนายทออินนิยมไพรเผ่าพันธุ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านห้วยส้มป่อยครับ
ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลว่าปกติหมู่บ้านจะประกอบอาชีพปลูกผัก ส่งให้โครงการหลวงห้วยส้มป่อย
ที่นี่ ผลผลิตที่ออกมา เช่น กะหล่ำขาวปลี ผักกาดขาวปลีพริกหวาน ผักสลัด สาวรสกาแฟ ผลผลิตที่ออกมาเป็นช่วงๆเช่นอะโวคาโดครับ เกรกูเบอร์รี่ สำหรับ การปลูกพืช ผลทางการเกษตร ของหมู่บ้านห้วยส้มป่อยหมู่ 8 ของเรา เป็นการเกษตรอินทรีย์ ไม่มีสารเคมีหรือสารพิษและไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมีทั้งทางดินทางน้ำและอากาศ
การเกษตรอินทรีย์ของหมู่บ้านห้วยส้มป่อยเป็นอย่างไรกันบ้าง ผู้ใหญ่บ้านได้กล่าวถึงการช่วยเหลือจากโครงการหลวงห้วยส้มป่อย ที่มาช่วยให้ความรู้และส่งเสริมอาชีพ ด้านการปลูกพืช ภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย ได้แก่มาตรฐานการเพาะปลูกที่ดี GAP มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมการปลูกกาแฟและพืชสมุนไพร สร้างรายได้ที่มั่นคง และความเป็นอยู่ที่ดีแก่เกษตรกร สนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของคนและชุมชน การฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการปลูกป่าชาวบ้านตามแนวพระราชดำริ ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง การอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยการปลูกหญ้าแฝก รณรงค์การลดการใช้สารเคมี และเฝ้าระวังการปนเปื้อนมลพิษในสิ่งแวดล้อม และได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ Organic Village ตามแผนการส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ ประจำปี 2564 ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ การเก็บเกี่ยวผลผลิต หมู่บ้านห้วยส้มป่อย จะตื่นแต่เช้ามาเก็บผลผลิต และนำไปส่งโครงการหลวงห้วยส้มป่อย สำหรับท่านที่สนใจอุดหนุนสินค้าเกษตรอินทรีย์ของบ้านห้วยส้มป่อยนั้น สามารถหาซื้อสินค้าตามโครงการหลวงได้ทุกที่ ผู้ที่ชื่นชอบกาแฟนั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับ กาแฟของหมู่บ้านห้วยส้มป่อย ส่งออกไปยังกาแฟชื่อดังเลยทีเดียว และยังมีแบรนด์เป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับ ถ้ามาหมู่บ้านห้วยส้มป่อย แล้วไม่แวะร้านกาแฟ เขาจะว่ามาไม่ถึงครับ ร้านเฮือนกาแฟ by ห้วยส้มป่อย ที่มีสโลแกน จิบกาแฟแลขุนเขา at ห้วยส้มป่อย หรือใครชอบบรรยากาศเสียงน้ำไหล ก็เชิญได้ครับที่น้ำตกแม่สะเคอะเป็นน้ำตก 3 ชั้นที่มีความสูงถึง 10 เมตรด้วยกันสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบเข้าถึงชุมชน ทางหมู่บ้านจะมีที่พักของโครงการหลวงห้วยส้มป่อย 1 หลัง พักได้ 10 คนครับ